สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมมีเรื่องสิมาเว้าครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดดีเนาะครับพี่น้องเอ้ย คือเว้าอีหลีครับ ผมก็บ่เคยเห็นมาดนแล้ว คือบ่เคยเห็นแบบว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับไอ้ FC อีหล่า หรือว่ากับอีหล่าเนาะ คือหยังฮู้บ่ครับพี่น้อง ไผเคยเห็นแหน่ครับ ที่ว่าเอารูปอีหล่าเนี่ยเนาะ เสื้อ เฮ็ดเสื้อ เฮ็ดหมวก หรือว่าเฮ็ดหยังแต่ละอย่างเนี่ย มีคนอยากได้ มีคนอยากซื้อ อะ มีคนมาซื้อมานั่นครับ เบิ่งครับ เมื่อคืน อ่ะ เขา อีหล่าเนี่ย เอาไป 200 โตครับ ไปขายเกือบหมดครับพี่น้อง แต่ละคนเนี่ยก็มาเอามาซื้อกันเนาะ ราคาก็คือตั้ง โอ้โห ก็คือ 300 บาทนะครับ 320 บาทจั่งซี้เนาะ ก็แม้แต่ซื้อขายอยู่บ้านนะครับ ขายอยู่บ้าน อีหล่าก็ขายแบบมันคือคนจองจนแบบแต่ละมื้อนี่มันบ่าวโทนจนเขียนบ่ไหวอะครับพี่น้อง มันบ่เคยเห็นบ่เคยพ้ออีหลีครับพี่น้องว่าสิเกิดเหตุการณ์จั่งซี้กับอีหล่าเนาะ เพราะผมเฮ็ดเบิ่งหมอลำ เบิ่งไอ้นักร้องใดมาก็ตามอะ ส่วนมากอะคือสิมีแต่เฮ็ดแจกกันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ เฮ็ดแจกบ่ได้สิว่าสิมาเป็นเฮ็ดขายจั่งซี้เนาะ คืออย่างส่วนมากมันก็เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ เป็นยี่ห้อบ่แม่นคนจั่งซี้เนาะครับ อันนี้กลายเป็นว่ารูปอีหล่าเฮาเนี่ยเอาไปติดในเสื้อ ติดในหมวก ในอิหยังน่ะ มีแต่คนอยากได้ อยากได้ อยากมี แล้วก็ซื้อกันจองกันแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อน่ะ หลายคักพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเลย ผมเว้าแล้วก็ขนลุกกับอีหล่าว่าเหตุการณ์แต่ละมื้อนั่นนะ แล้วก็คนเมื่อคืนน่ะเนาะ อีหล่าที่เขาเอาไปขายน่ะเนาะ คนก็มารุมกันซื้อหลายคักพี่น้อง นี่ล่ะเหตุผลที่ว่าแบบบ่เคยเจอ บ่เคยเห็นว่ามันสิเกิดกับอีหล่าขนาดนี้มาว่า โอ้ยเนาะพี่น้องครับ ผมเห็นแต่ละมื้อแล้วก็คนเมื่อคืนก็หลายคักเลยครับพี่น้อง เมื่อคืนก็คนก็ไปเบิ่งอีหล่าเนี่ยเนาะ อยู่วัดหลวงปู่สุขน่ะเนาะ คนไปเบิ่งแล้วคนไปหา คนไปร่วมเฮ็ดบุญเนาะกับอีหล่า ที่วัดหลวงปู่สุขน่ะก็หลายเติบ หลายจนแบบว่า อื้อหือ แล้วคนก็มันจั่งใดล่ะ สามัคคีกันดีครับ เขาบอกหยังเฮ็ดหยังก็ว่า เออ ให้ไผมีบัตรให้ยกขึ้น ไผมีบัตรแล้ว ไผบ่มีก็ออกไปซื้อจั่งซี้ แต่ละคนก็ออกไปด้วยความเต็มใจแบบว่าบ่มีไผบังคับกัน แค่บอกนะ FC สาวน้อยกับ FC อีหล่าก็ออกไปแล้วครับ ออกไปเบิ่ง ออกไปซื้อตั๋วเข้ามาซี้เนาะ แล้วเบิ่งนี่ครับ พอเข้ามาแต่ละคน ฮ้องเพลงแต่ละคนเนี่ยก็คนหลายคักครับพี่น้อง หลายจนบอกว่าบ่น่าเชื่อนะครับ แม้แต่เสื้อ เอาเสื้อก็ขายจนขายดี ขายดิบขายดีครับ พี่น้อง ขายดิบขายดีครับ เพราะว่าหยังล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะเนาะ เบิ่งตี้อยู่บ้านเนี่ยนะครับ เบิ่งนะครับ มีกล่องเต็มไปหมด กล่องวางไว้น่ะเนาะ ที่ว่าเขาเอาขาย ที่ว่ากำลังแพ็คกล่องกันน่ะ โอ้ <laughs> เห็นอีหล่าถ่ายนำจังซี่เนาะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ มันบ่น่าเชื่อว่าคำว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย แล้วก็สิเอาไปติดไว้ในเสื้อ ติดไว้ในหมวกนี่ มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนอยากซื้อจังซี่เนาะ เป็นประวัติศาสตร์ที่ เว้าง่ายๆ คือเป็นประวัติศาสตร์ที่อันนั้นที่ยิ่งใหญ่ที่ว่าเฮามาเห็นรอบนี้ เพราะว่าที่ผ่านๆ มาส่วนมากก็เป็นยี่ห้อของไอ้เสื้อพวกไอ้หยังอ่ะ ไนกี้ อาดิดาส ไอ้รีบ็อก อาจจะเป็นแบบนั้นมากกว่าครับ มันบ่แม่นว่ายี่ห้อว่าอุ๋งอิ๋งจังซี่ อ่ะ ยี่ห้อไอ้ชื่อคนนั้นชื่อคนนี้ แต่นี่มันคำว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย มันขายได้ คนก็มาซื้อจังซี่ นี่แหละครับ คือแบรนด์อีหล่าเนี่ย ยอมรับว่า โอ้ ต่อไปอนาคตนี่อีหล่าก็สิขายของไปได้เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วนะ ขายเสื้อขายหยังเนี่ย เพราะว่าหยัง คนก็ยังมักยังแพง แล้วก็คนก็สิมักไปเรื่อยๆ มักหลายคนไปเรื่อย เพราะหยัง ในการที่อีหล่าเฮ็ดโตแต่ละมื้อ เป็นแบบธรรมดา ธรรมชาติของ คือคนบ่ได้คิดว่ามักสูงมักส่งหยัง ก็คือทำโตแบบธรรมดา กินก็กินแบบธรรมดา เข้าเซเว่นกินทั่วๆ ไปคือกัน คือแบบว่าคนธรรมดา บ่แม่นคนที่แบบคนรวยทั่วไปอะเนาะ คนรวยทั่วไปก็สิต้องเข้าร้านหรูๆ จังซี่ แต่อีนี่อีหล่าก็รวยแล้ว แต่อีหล่าก็บ่ได้ว่าสิเข้าร้านหรู อีหล่าก็กินของในเซเว่น ในร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วๆ ไปนะครับพี่น้อง นี่แหละ FC เราเลยภูมิใจกับอีหล่ากัน หลายคนก็ภูมิใจกับอีหล่าที่อีหล่าประพฤติโตจังซี่ล่ะครับ คนเลยฮัก คนเลยแพงตลอด เว้าไปแล้วก็จังใดก็เฮาก็ฮักแพงอีหล่าคือเก่าเนาะ ก็ฮักแพงอีหล่านั่นแหละครับ ก็คอยติดตาม คอยดูแล คอยเบิ่ง คอยแยง ใผอยากได้เสื้อหยังๆ ก็สั่งโลดครับ สั่งได้กับบ่าวโทนเด้อครับ เฟซบ่าวโทนน่ะ เข้าไปสั่งโลดครับ สั่งสิได้เสื้องามๆ ของอีหล่าเฮา ก็บ่นี่ มื้อนี้ก็บ่อยากเว้าหลาย บ่อยากบ่นหลายครับ <laughs> เดี๋ยวเขาสิบ่พอใจ ก็จังใดก็คอยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แท็กซี่เน็ตชาแนลให้แน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ขึ้นแล้ว เว้าม่วนๆ